สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ประจำวันที่ 8 เมษายนนะครับ วันนี้พามาเก็บผลผลิตของแตงร้านนะครับที่ได้เคยลงคลิปไปนะครับ แตงร้านนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปลูก หมายถึงว่าหยอดเมล็ดนะครับคือเมล็ดที่เราเอาไปบ่มใช่ไหมครับเริ่มงอกเนี่ยนะครับเราหยอดเมล็ดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ก็วันที่ 8 เมษายนนะครับใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับประมาณ 43 วันนะครับก็เริ่มเก็บผลผลิตนะครับในการปลูกเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมได้เคยพูดไปในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับก็คือ จะใส่เป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับรอบเดียวนะครับตอนที่ปลูกรอบเดียวนะครับพอเขาเริ่มโตใช่ไหมครับ คุณตาเนี่ยก็มาทำค้างให้นะครับแต่ว่า ตอนที่เขาพอจะเริ่มขึ้นค้างได้ก็ไม่ได้ทำตอนนั้นนะครับก็คือเขาค่อนข้างโตจนขึ้นค้างยากแล้วนะครับก็คือเถาเขาเนี่ยไปไกลแล้วนะครับดังนั้นก็จะมีต้นที่ขึ้นค้างได้บ้างนะครับบางต้นก็เลื้อยไปตามดินนะครับแล้วก็จะกลายเป็นว่านะครับผลของเขาเนี่ยก็จะ วางนะครับโคโลเคเลอยู่ตามดินเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ จะพาเดินดูนะครับ ก็คือต้อง ทำการ ค้นหานะครับเนี่ยเราก็จะวางอยู่ตามดินอย่างนี้เลยนะครับ วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่คือต้นที่เขา ขึ้นค้างไม่ได้นะครับอันนี้คือน่าจะแก่เกินไปนะฮะใหญ่ นะครับเนี่ยครับมันต้องเปิดหานะครับโอ้นี่คือไซส์ที่แบบ ใหญ่มากนะครับใหญ่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ก็น่าจะแก่เหมือนกันนะครับเนี่ย <coughs> นี่ฮะนี่คือปลูกแบบอินทรีย์นะครับนี่ฮะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีอะไรเลยนะครับปลูกแล้วก็ใส่ อินทรีย์วัตถุเนี่ยแค่ครั้งเดียวตอนปลูกนะครับแต่จริงๆคิดว่าอยากอาจจะใส่เป็น ขี้หมูที่ทำการ หมักเตรียมไว้นะครับแต่ว่าก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะเขาโตแล้วก็น่าจะไม่ได้ใส่น่าจะปล่อยไว้เลยนะครับ นี่ฮะ แต่ว่าก็จะดูอีกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีรุ่นต่อไปนะครับก็คือรุ่นเล็กๆนะฮะเนี่ยถ้าเขายังพอมีอยู่ เดี๋ยวเราก็อาจจะค่อยพิจารณาเพิ่มถ้าว่าจะใส่ ปุ๋ย ที่เป็นขี้หมูเพิ่มไหมนะครับ ฮะ เป็นผลผลิต ทางการเกษตรที่ได้มาจากการปลูกแบบ อินทรีย์นะครับจริงๆการดูแลเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับไม่ค่อยได้มาดูแลเขานะครับเนี่ยเขาก็จะมีพวกเพลี้ยพวกอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ปลูกค่อนข้างชิดกันนะครับเนี่ยขนาด แบบว่าถอน ออกต้นนึงแล้วนะครับก็ยังถือว่า ใกล้กันเกินไปนะครับทีนี้มันก็จะดูรกๆพื้นที่ที่เขาให้เขารับแสงก็จะน้อยลงนะครับเนาะก็เป็นประสบการณ์นะครับแต่ว่าถ้าเรา ให้เวลากับเขามากกว่านี้ก็อาจจะได้ผลผลิตที่มันดีกว่านี้นะครับอาจจะ โอเคกว่านี้นะแต่ว่าเนี่ยเราก็ปลูกแบบตามมีตามเกิดนะครับก็มีอยู่หลายส่วนนะครับหลายส่วน ก็เลยอาจจะไม่ได้ลงตรงนี้เต็มที่นะครับเนาะก็ปลูกเพื่อเก็บข้อมูลนะครับเนาะครั้งแรกนะครับเพื่อทำการปรับปรุงในครั้งต่อไป เป็น แชร์ประสบการณ์นะครับให้กับท่านผู้ชมรับชมเผื่ออยากไปเอาไปกลับไปทำนะครับ ซึ่งปัญหาในเรื่องของนะครับเพลี้ยเนี่ยนะก็คือเราเจอหนักมากนะครับเหมือนที่เคยลงคลิปไปนะครับทั้งในเรื่องของแตงโมก็ดีหรือว่าแตงโมที่ปลูกกลางแจ้งนะครับหรือว่าแม้กระทั่งนะครับแตงร้านก็หนีไม่พ้นเรื่องของพวกแมลงปากดูดนะครับตอนนี้ก็ได้นะครับ เอาเชื้อราบิวเลียนะครับมา ทำการขยายเชื้อนะครับซึ่งไปขอมาจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะลงในคลิปต่อๆไปนะครับวิธีการทำ ก็ได้ถ่ายเก็บข้อมูลไว้นะครับเดี๋ยวจะมาแชร์การทำการใช้นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลว่าจะได้ผลจริงไหมถ้าได้ผลจริงนะครับ ในเรื่องของแมลงปากดูดเนี่ยนะครับ ถ้าเราจัดการได้นะครับ ผมคิดว่านะครับมันน่าจะ เป็นสิ่งที่ช่วย ทำให้การทำเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยนะครับมัน รู้สึกว่านะครับมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับมันทำได้จริงนะครับแล้วก็จะเป็นการปลดล็อกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าธาตุอาหารเนี่ยเราพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันเพียงพอไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีก็ให้ผลผลิตได้นะครับถ้าเราจัดการกับปัญหาแมลงปากดูดได้นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ ปลดล็อกในการทำเกษตรอินทรีย์คือเราสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ มาแชร์ให้รับชมตอนเช้าๆนะครับ สวัสดีครับ